ศีลภาวนาอย่างนี้ ประการที่สองก็มาเพื่อละความโลภความโกรธความหลงเพื่อความพ้นทุกข์มันมีสองประการการให้ทานก็เป็นการสละสิ่งของของตนแก่คนที่ควรได้ปัน อย่างเช่นเดินตามถนนหนทางเห็นญาติโยมออกมาทำบุญให้ทานอันนี้ก็ถูกแล้วที่เราตั้งใจไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะได้มาเยอะๆเอาไปไหนก็ มาที่นี่เข้ามาลงไว้ที่วัด บางทีเอาไป โรงพยาบาล สถานีตำรวจศูนย์เด็กเล็กอนามัยเนี่ย เอาไปบริจาคไปไว้ท่านพิจารณา อันนี้ก็เป็นการสร้างทานบารมีการให้ทานถ้าโยมทานมาแล้วก็ทานต่ออย่าง
ค่ะ สาธุค่ะ
สร้างทานบารมีบุญกุศลก็เกิดขึ้นแก่เรา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบุญอย่างมหาศาล
ค่ะ
คือ ขนมขนมนมเนย ผลหมากรากไม้ยารักษาโรคเดินตามถนนหนทางมาก็เห็นคนแก่คนชราคนพิการคนป่วย เด็กเล็กคนท้องเราก็บอกให้เจ้าหน้าที่เอาให้ที่เดินตามคนไหนเดินตามว่าให้คนป่วยด้วยนะ คนแก่ด้วย โยมแม่ด้วยโยมพ่อด้วยเนี่ย คนพิการด้วย คนท้องด้วยเด็กเล็กด้วยนะให้ไปเลย เราไม่สะสมเราไม่ได้มาสะสมกองกิเลส เรามาเพื่อมีความเมตตากรุณา
ค่ะ
อยากให้ญาติโยมได้ทำบุญให้ทานแต่บางคนไม่เคยให้ทานแต่พอเห็นพระธุดงค์เดินมาก็เห็นเพื่อนยกน้ำมาก็รีบเอาน้ำมามาให้พระธุดงค์ อันนี้ก็เป็นการ
อ๋อ
ชักจูงญาติโยมผู้ที่มีความตระหนี่ กำจัดความตระหนี่ออกจากใจ
อ๋อ
อันนี้ บางคนวิ่ง ล้มลุกคลุกคลานมาก็มีอันนี้รีบมาว่าไม่ทันพระธุดงค์ เหมือนกับแมลงเม่าออกจากรูเวลาฝนตกใหม่ หลวงตาเห็นแล้วน่าอนุโมทนา
อืม สาธุค่ะหลวงตาสรุปคือการที่มีชาวบ้านเดินออกมาแล้วก็แห่แหนกันมารอกราบไหว้หลวงตาให้หลวงตาเคาะหัวให้ริมถนนนี่เป็นการกระทำที่หลวงตาพร้อมที่จะสาธุกับทุกท่านและเห็นดีเห็นชอบด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ก็คือความเมตตาหลวงตาเห็นว่าท่านให้ทานมาแล้วแล้วก็ อนุโมทนาบุญให้ท่าน การเคาะหัวพระเคาะหัวนะเป็นการให้พร หลวงตาคิดว่าถ้าจะยืนให้พรญาติโยมเอาของมาถวายแต่ละคนนะยืนให้พรไปไม่ถึงบ้านหรอก